ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำงานเก่างานโบราณพร้อมใบเซอร์ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน EMS และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับตอนเพชรทองโกลวบาเล่ EP นี้เป็น EP ที่ 11 ของเราแล้ว เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือเพิ่มเพื่อนกันได้ที่ Line @GoGlobale นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมสินค้าใหม่ๆ และโทรสอบถามรายละเอียดกันได้ที่โทร 0627892151 พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันเลย รายการที่ 1 สร้อยข้อมือเขียวส่องจำนวน 8 เม็ด ทองคำ 75% น้ำหนักรวม 21.42 กรัม ความยาวรวมตะขอ 16.5 cm หนา 0.9 cm พลอยเขียวส่องที่รู้จักกันในชื่อ Pink Sapphire เป็นหนึ่งในอัญมณีที่มีความงดงาม และมีความหมายพิเศษในวงการอัญมณีศาสตร์ พลอยเขียวส่องมีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่นคือสีเขียวที่มีความสดใสและเปล่งประกายเมื่อต้องแสงไฟ และจะส่องประกายระยิบระยับเหมือนชื่อที่เรียกขาน ซึ่งสีเขียวของพลอยชนิดนี้มักจะมีตั้งแต่สีเขียวอ่อนจนถึงสีเขียวเข้ม พลอยเขียวส่องมีความแข็งที่ระดับ 9 ทำให้เป็นอัญมณีที่ทนทานและเหมาะสำหรับทำเครื่องประดับที่ใช้ในชีวิตประจำวัน พลอยเขียวส่องเป็นอัญมณีที่มีความงดงามและมีความหมายพิเศษ การมีเครื่องประดับที่ประดับด้วยพลอยเขียวส่อง ไม่เพียงแต่จะเพิ่มความสวยงามและเสน่ห์ให้กับผู้ที่สวมใส่ แต่ยังเป็นเครื่องหมายของความมั่งคั่ง และความสมดุลในชีวิตอีกด้วย สำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้อยู่ที่ราคา 60,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ รายการที่ 2 แหวนทองคำ 75% พลอยนพเก้า น้ำหนักรวม 5.61 กรัม เพชร 19 เม็ด รวม 0.31 กะรัต หน้ากว้าง 1.35 cm ขนาดไซส์แหวน 51 แหวนนพเก้าหรืออัญมณี 9 ประการ เป็นกลุ่มของอัญมณีที่ได้รับความเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความมงคลและพลังบวกตามความเชื่อทางศาสนา และวัฒนธรรมไทย แต่ละชนิดของนพรัตน์มีความหมายและคุณสมบัติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเชื่อกันว่าการรวมกันของทั้ง 9 อัญมณี จะนำมาซึ่งความโชคดีและความเจริญรุ่งเรือง โดยรายละเอียดของนพรัตน์ 9 ประการมีดังนี้ ทับทิมสีแดงสด หมายถึงสัญลักษณ์ของความรักและความหลงใหล เชื่อว่าช่วยให้เพิ่มพูนความรักและความสัมพันธ์ที่ดี มรกตสีเขียวสดใส หมายถึงสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง ช่วยเสริมสร้างความสมบูรณ์ในชีวิต เพชรสีใสบริสุทธิ์ ซึ่งเพชรที่บรรจุอยู่บนแหวนวงนี้มีถึง 19 เม็ด รวม 0.31 กะรัต หมายถึงสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความแข็งแกร่ง เสริมสร้างความเชื่อมั่นและความมั่นคง บุษราคัมสีเหลืองสด หมายถึงสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความโชคดี เชื่อว่าสามารถนำพาความโชคดีและความสำเร็จ โกเมนสีแดงเข้ม หมายถึงสัญลักษณ์ของสุขภาพและความมั่นคง ช่วยเสริมสุขภาพที่ดีและความปลอดภัย ไพลินสีน้ำเงินเข้ม หมายถึงสัญลักษณ์ของความสงบและความสมดุล ช่วยเสริมสร้างความสงบสุขในจิตใจ นิลสีดำเข้ม หมายถึงสัญลักษณ์ของความลึกลับและพลังอำนาจ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งในจิตใจ เพทายสีฟ้าใส หมายถึงสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความสมบูรณ์ ช่วยเสริมสร้างความสำเร็จและความมั่งคั่ง มุกดาหารหรือมูนสโตน สีขาวนวล หมายถึงสัญลักษณ์ของความรักและความสงบสุข ช่วยเสริมสร้างความรักที่ยั่งยืนและความสงบสุขในชีวิตการมีนพรัตน์ 9 ประการเป็นเครื่องประดับหรือพกพา เชื่อว่าจะนำมาซึ่งความโชคดี ความมั่งคั่ง ความรัก และความสมบูรณ์ในชีวิต ราคาแหวนวงนี้อยู่ที่ 20,600 บาทค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสินค้าชิ้นไหน ทางร้านเรามีบริการจองสินค้าพร้อมชำระมัดจำไว้ 20% ของราคาสินค้า และสามารถทยอยชำระเต็มจำนวนภายในเวลา 15 วันได้ค่ะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ